คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่2มือและ2เท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะจะมาเล่น Pick a Card เหมือนเดิมเลย หัวข้อของเราในวันนี้นะคะก็คือสิ่งที่ต้องระวังนะคะใน 7 วันนี้นะคะ ก็คือหลังจากคุณชมคลิปนี้ไปนะ มีอะไรบ้างที่คุณจะต้องระมัดระวังนะคะ มาลองเล่นกันดูนะคะ เพื่อเป็นแนวทางเป็น guideline ในการใช้ชีวิตนะคะ อย่างมีความสุขแล้วก็สบายใจด้วยนะคะ มีให้เลือก 4 ก้อนนะคะ 1 2 3 และ 4 นะคะ เลือกก้อนที่ดึงดูดคุณที่สุดที่อยากจะไขข้อคำถามที่อยากจะรู้ว่าใน 7 วันนี้มีอะไรที่ต้องระมัดระวังบ้างนะคะ ถ้าใครยังเลือกไม่ได้นะคะ ให้กด pause นะคะ ส่วนใครที่เลือกได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำนายกันเลยดีกว่านะคะ ขออนุญาตเริ่มที่ก้อนแรกนะคะ สิ่งที่คุณต้องระวังระมัดระวังนะคะ ใน 7 วันนี้ คืออะไร The World ว้าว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  Six of Wands Four of Swords โอเค สำหรับคนที่เลือกหินก้อนแรกนะคะ ใน 7 วันนี้เนี่ย สิ่งที่ ไพ่บอกว่าให้ระมัดระวังก็คือ 1 นะคะ ในเรื่องของการ ทุ่มเท ทำอะไรบางอย่างนะ คุณอาจจะทำอะไรมากเกินแบบเหมือนหนักหนาเกินไปอะต้องหาเวลาให้ตัวเองได้พักผ่อนด้วยนะคะ แล้วก็ในการตัดสินใจนะคะ อาจจะมีอะไรบางอย่างให้คุณมาจะต้องตัดสินใจ คุณต้องเลือกให้ดีระหว่าง ความบันเทิงเริงใจเนาะกับสิ่งที่จำเป็นกับชีวิตนะคะ ก็ขอให้คุณคิดพิจารณาตัดสินใจให้ดีๆนะคะ ในการเลือก บางสิ่งบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นตัดสินใจในเรื่องใดๆก็ตามนะ การเงินการงานความรักหรืออะไรก็แล้วแต่ นะคะ ให้คุณเลือกตัดสินใจให้ดีนะคะ 3ก็คือในเรื่องของ การทำงานนะคะ หรือแม้แต่การเรียน หรือแม้แต่เรื่องความรักหรืออะไรก็แล้วแต่บางทีจริงๆจริงๆแล้วความสำเร็จมันอยู่ข้างหน้าอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ หมายถึงว่าไม่ลงมือไม่ เร่งดำเนินการสักนิดสักหน่อยเนี่ย มันก็จะล่าช้า เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากให้ความสำเร็จหรือว่าอยากให้ทำงานหรือว่าอยากเรียนหรือว่าอยากทำอะไรให้มันประสบความสำเร็จ ให้มันเร็วเนี่ย คุณก็อาจจะต้องมีความกระตือรือร้น หรือว่าเร่งไม้เร่งมือเพิ่มมากขึ้นนะคะ รวมไปถึงในเรื่องของ การทำสิ่งต่างๆเนาะ มันเป็นวัฏจักร สิ่งที่ไพ่บอกก็คือมันเป็นวัฏจักร ให้คุณหมั่นกระทำความดีเข้าไว้นะคะ คุณทำดีได้ดี ทำสิ่งไม่ดีมันก็จะได้ผลตอบแทนเช่นนั้นนะ เพราะฉะนั้นขอให้คุณหมั่นกระทำในสิ่งดีๆ สิ่งที่เป็นกุศลนะ คิดดีๆ คิดสิ่งที่เป็นกุศล พูดดีๆ พูดในสิ่งที่เป็นกุศลนะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณทำนะ มันก็จะย้อนกลับมาเป็นวงจร เป็นวงเวียนให้กับคุณนั่นเอง เพราะฉะนั้นหมั่นทำความดีเข้าไว้นะคะ แล้วก็ บางที ในการใช้ชีวิต มีความสุขนั้นดี แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราสบายใจมากเกินไป โดยไม่ได้ ระมัดระวัง หรือว่าไม่ได้แบบว่า เผลอเลอเนาะหรือว่าแบบแฮปปี้จนเกินไป บางทีมันก็อาจจะแบบไม่ได้ส่งผลดีกับเราจนมากเกินไป ไม่ใช่บอกว่าไม่ให้มีความสุขนะคะ แต่ว่ามีความสุขที่แบบพอดีพอดีนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ยามขึ้นอย่าหลง ยามลงอย่าท้อ ประมาณนั้นนะคะ ก็คือยามขึ้นที่เรามีความสุขมากๆ เราก็อย่าแบบ หลงจนเกินไป แล้วก็อย่าไปยึดติดกับความสุขมากเกินไป ว่าจะต้อง สุขต้องสุขต้องสุข หรือว่ายึดติดว่าจะต้องมีอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะคะ เพราะเมื่อไหร่ที่เรายึดติดความทุกข์มันก็จะยึดติดกับเราเช่นเดียวกันเมื่อในวันที่เรามีความทุกข์นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ไพ่บอกว่าใน 7 วันนี้คุณจะต้องระมัดระวังอะไรบ้างนั่นเองนะคะ นี่คือหินก้อนแรกนะคะ ต่อมาค่ะ เดี๋ยวเรามาดู หินก้อนที่2กัน นะคะ คนที่เลือกหินก้อนนี้ นะคะ มาดูว่าใน 7 วันนี้มีสิ่งใดบ้างที่หินต้องการจะบอกให้คุณระมัดระวังบ้างนะคะ เจอแห้งแม่ง Nine of Wands โอเคค่ะ สำหรับคนที่เลือกหินก้อนที่2นี้นะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกว่าใน 7 วันนี้สิ่งที่คุณต้องระมัดระวังก็คือว่า มันอาจจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรเข้ามาเนาะให้คุณต้องฝ่าฟันนะขอให้คุณใจเย็นๆนะคะ ให้คุณใจเย็นๆให้คุณค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจในการลงมือฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆนะคะอย่าใจร้อนนะคะอย่าแบบเอาแต่ใจเนาะใช้สติปัญญานะคะในการแก้ไขปัญหาคุณทำได้อยู่แล้วแก้ไขปัญหาได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบร้อนขนาดนั้นไม่ต้อง ใช้อารมณ์เนาะในการแก้ไขปัญหานะแล้วทุกอย่างมันก็จะดีเองอีกอันนึงก็คืออาจจะมีอะไรมาทำให้คุณรู้สึกว่า มันลุมล้อมลุมเล้าใจ ติดกับอยู่ไปไหนก็ไม่ได้เหมือนแบบ ปัญหาอุปสรรคอะไรเยอะเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยทำให้คุณไปไหนก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอยากจะออกก็ออกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งสิ่งที่ไพ่บอกก็คือมันอาจจะมีแบบนี้แต่ก็ขอให้คุณใจเย็นๆค่อยๆคิดนี่แหละเหมือนกันเลย ค่อยๆตัดสินใจ ใจเย็นๆให้เวลาตัวเองใช้สติปัญญาที่มีอยู่นะคะให้ดีที่สุดนะคะอย่า อย่าใจร้อนเพราะยังไงคุณสู้อยู่แล้วคุณเป็นนักสู้อยู่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องให้คุณต้องคิด หนักคิดเยอะคิดมากนะคะก็ขอให้คุณแบบ ให้เวลาตัวเองในการคิดเหมือนกันนะเพราะว่าเดี๋ยวคิดเยอะเกินไปเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าคุณก็จะปวดหัวไม่สบายอะไรเงี้ยหรือว่าทำให้คุณเกิดความเครียดได้เพราะฉะนั้นให้เวลาตัวเองในการคิดนะคะ เวลาไหนควรคิดเพื่อแก้ปัญหาเพื่อจัดการก็คิดเมื่อไหร่ที่ควรจะปล่อยวางผ่อนคลายบ้างให้หัวสมองมันโล่งบ้างก็ต้องปล่อยวางบ้างนะคะแล้วก็สิ่งที่เขาบอกก็คือให้คุณระมัดระวังในเรื่องของการแบบว่า แลกเปลี่ยนอะไรกับใครบางคนนะบางที ต้องดูเขาเรียกอะไรต้องเท่าทันนะคะต้องเท่าทันคนอื่นๆด้วยนะคะระวังแบบมีคนมาเอาเปรียบนะคะตัวคุณด้วยนะคะก็ เขาเรียกอะไรนะคิดพิจารณาให้ดีนะคะก่อนที่จะแลกเปลี่ยนหรือก่อนที่จะทำสัญญาก่อนที่จะทำอะไรกับใครนะคะคิดให้ดีว่าเขา กับเรา เขาเรียกอะไรวินวินไหมหรือว่าเขาได้เปรียบเอาเปรียบเราหรือเปล่านะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าเกิดทำไปแล้วเขา ได้เปรียบเสียเปรียบอย่างไรก็ไม่ต้องไปคิดเยอะอะไรก็ถือว่าทำบุญไปนะคะถ้าเกิดว่า บางคนอาจจะผ่านเรื่องนี้มาแล้วนะก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรช่างมันเถอะ ปล่อยให้มันผ่านไปนะคะแล้วก็สิ่งที่ไพ่บอกอีกอย่างนึงก็คือว่า อาจจะมีอะไรที่ ไม่เป็นไปดังใจคุณนะ ไม่เป็นไปดังใจคุณก็ขอให้คุณเนี่ยไม่ต้องไปเสีย ไม่ต้องไปคิดมากไม่ต้องไปสนใจอะไรนะ แล้วก็ ให้คุณน่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เชื่อมั่นในตัวเองว่าจะได้พบเจอสิ่งดีๆอยู่เสมอนะคะอะไรที่มันไม่เป็นไปดังใจอะไรที่มันไม่ใช่อย่างที่คาดหวังไม่ใช่อย่างที่คิดช่างมันไปเพราะว่าเราไม่สามารถควบคุม ทุกอย่างบนโลกใบนี้ได้นะคะเราควบคุมได้อย่างเดียวก็คือตัวเราเองเพราะฉะนั้นอะไรที่มันไม่เป็นไปดังใจ ปล่อยมันไปนะคะเราทำเต็มที่แล้วหรือยังถ้าเราทำเต็มที่แล้วทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างดีที่สุดแล้วก็ถือว่าทำดีแล้วแล้วก็ปล่อยวางในผลลัพธ์ก็คือทำเหตุปัจจัย ให้ดีที่สุดแล้วก็ปล่อยวางในผลลัพธ์นั่นเองนะคะเหมือนกับการ สมมุติในเรื่องของการทำงานถ้าเราทำดีที่สุดแล้วเตรียมการอย่างดีแล้ววางแผนอย่างดีแล้วผลสุดท้ายผลออกมามีปัญหาอุปสรรคเข้ามามันไม่สำเร็จ แต่อย่างน้อยเราก็ทำเต็มที่แล้วนะเพราะฉะนั้นคุณควรจะภูมิใจในตัวเองที่ได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเต็มที่แล้วผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงนั้นมันควบคุมไม่ได้เราทำดีที่สุดแล้วเรารู้ว่าเราทำดีที่สุดแล้วแค่นั้นก็พอแล้วนะคะสุดท้ายก็คือสิ่งที่ว่าอยากจะบอกก็คือ ให้คุณ บางทีการมีความสุขมันดีนะหรือว่าการเล่นสนุกหรือผ่อนคลายมันก็ดีแต่ว่าถ้าเกิดมากเกินไปเราก็อาจจะไม่ได้ไปโฟกัสในสิ่งที่ควรที่จะได้พัฒนาตัวเองหรือว่า ได้ทำ อะไรที่เป็นหน้าที่หรือว่าเป็นสิ่งที่จะต้องรับผิดชอบนะคะเพราะฉะนั้น เล่นก็เล่นให้อยู่ในขอบเขตนะคะหรือว่าผ่อนคลายก็อยู่ผ่อนคลายให้มีลิมิตนะแล้วก็ใช้เวลาในการนำมาพัฒนาหรือทำ รับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองด้วยไม่ว่าจะเป็นการงานการเรียน การเงินการทำงาน ความรักหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะพอ วันไหน ช่วงเวลาไหนที่พักผ่อนก็พักผ่อนช่วงเวลาไหนที่ควรจะต้องโฟกัสในสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องโฟกัสหรือสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องรับผิดชอบก็ ให้เวลาตัวเองในการกลับมารับผิดชอบดูแลหน้าที่ตัวเองด้วยนะคะอย่าเที่ยวเล่นมากจนเกินไปนะคะนี่ก็คือสิ่งที่ ไพ่บอกให้ระมัดระวังใน7วันนี้สำหรับคนที่เลือกหินก้อนนี้นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะคนที่เลือกหินก้อนนี้นะคะ มาดูกันว่าใน7วันนี้ไพ่อยากจะบอกให้คุณระมัดระวังอะไรบ้าง โอเคค่ะสำหรับคนที่เลือกหินก้อนนี้นะคะสิ่งที่ไพ่บอกว่าใน7วันนี้คุณจะต้องระมัดระวังอะไร นั่นก็คือ1ค่ะในเรื่องของการคิดตัดสินใจที่จะ มันอาจจะมีเรื่องให้คุณต้องคิดต้องตัดสินใจต้อง ลงมือทำเป็นอะไรใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตคุณนะคะได้เริ่มมีคนเข้ามาเจรจาอาจจะเป็นเรื่องงานเนาะ มาเจรจา มาทำให้คุณต้องตัดสินใจในการที่จะ ลงมือทำสิ่งใด ก็แล้วแต่นะคะอาจจะเป็นเรื่องงานหรืออะไรเงี้ยอาจจะเกี่ยวข้องกับต่างประเทศด้วยก็เป็นไปได้นะคะ ก็คือเขาให้คุณคิดตัดสินใจให้ดีนะคะก่อนที่จะลงหลักปักฐานหรือร่วมมือทำอะไรบางอย่างนะคะแล้วก็ เขาเรียกว่าในเรื่องของงานเนาะถ้าเกิดว่ามันจะต้องทำเนี่ย สิ่งที่เขาบอกก็คือให้พิจารณาให้ดีถึงความเหมาะสมต่างๆเนาะรวมไปถึงเรื่องของความมั่นคงด้วยอาจจะมีอะไรบางอย่างมาทำให้คุณรู้สึกว่า ไม่มั่นคงหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ขอให้คุณน่ะเขาเรียกว่าอะไรสมดุลชีวิตของตัวเองให้ดี balance ตัวเอง ให้ดีๆนะคะให้มีความมั่นคงในเรื่องของจิตใจนะคะแล้วเพราะว่ามันอาจจะมีอะไรคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันอาจจะมีอะไรที่มัน จิตใจของเรามันอาจจะยังไม่มั่นคงนักหรือว่ามีอะไรมาทำให้อาจจะต้อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความแบบ ปรวนแปรเนาะเพราะฉะนั้นแล้วให้คุณ ทำจิตใจของคุณให้มั่นคงนะรักษา ความสมดุลไว้ทั้งร่างกายและจิตใจนะก็จะทำให้คุณเนี่ย มีความแบบแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะแล้วก็ผ่านพ้นทุกเรื่องราวไปได้อย่างดีนะคะรวมไปถึงในเรื่องของการช่วยเหลือผู้อื่นนะคะสิ่งที่ไพ่บอกก็คืออย่าช่วยคนอื่นจนลำบากตัวเองนะคะช่วยคนอื่นเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าคุณต้องให้เขายืนด้วย ขาของตัวเองบ้างนะคะแล้วก็ ให้คนอื่นเขา ได้ดูแลตัวเองด้วยนะอย่าช่วยเหลือคนอื่นจนมากเกินไปนะคะแล้วก็ ให้ดูแลตัวเองด้วยไม่ให้ตัวเองหนักจนเกินไปนะคะไม่ให้ตัวเองเนี่ย ต้องลำบากนะคะหรือช่วยได้แค่ไหนก็ต้องบอกเขาว่าช่วยแค่ไหนนะคะต้องกล้าที่จะปฏิเสธนั่นเองนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยสิ่งที่ไพ่บอกอีกอย่างก็คือว่า มีสองมุมนะมุมหนึ่งคือ อย่าหยิ่งจนเกินไป อาจจะมีคนมา ง้อมาขอความช่วยเหลืออะไรคุณเนี่ย ก็ขอให้คุณ อย่าไป อะไรมากช่วยได้ก็ช่วยนะคะ ชีวิตมันสั้นนะคะชีวิตมันไม่ได้ยาวนานนะเพราะฉะนั้น อะไรที่มันปล่อยวางได้อะไรที่มันผ่านมาแล้วอะไรที่มันเคยรู้สึกไม่ดีต่อกันปล่อยวางได้ก็ปล่อยวางนะคะแล้วก็ ทำดีต่อกันด้วยซะนะคะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าวันหนึ่งเขาจะวนมาเจอกับเราอีกเมื่อไหร่หรือเราต้องไปเจอกับเขาหรือจะต้อง มาพบเจอกันอีกเมื่อไหร่หรือว่า อย่าเสียเวลามีความทุกข์อะค่ะก็คือ อะไรปล่อยวางได้ก็ปล่อยวางช่างมันได้ก็ช่างมันแล้วก็รักษาความสัมพันธ์ดีๆไว้ดีกว่านะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเขาไม่ง้อแล้วหรือเขาไม่มาสนใจคุณแล้วอันเนี้ยคุณก็จะเครียดนะเพราะฉะนั้นก็อะไรปล่อยวางได้ก็ปล่อยวางอะไรเฉยได้ก็เฉยอะไรช่างมันได้ก็ช่างมันอีกส่วนหนึ่งคือ อีกมุมหนึ่งนะก็คือถ้าคุณกำลังไปง้องอนหรือว่าขอความช่วยเหลือจากใครก็ไม่ต้องไปขอมากนะคะไม่งั้นเขาจะมองว่าคุณไม่มีคุณค่าหรือว่าไม่มีใครที่จะให้ความช่วยเหลือเพราะฉะนั้น ถ้าเราขอความช่วยเหลือแล้วไม่ได้ก็ช่างมันปล่อยวางไม่สนใจนะคะคุณมีคุณค่าแล้วคุณ มีความสามารถมีศักยภาพพอที่จะไปต่อมีคุณค่ามากพอที่จะ ไม่ต้องมานั่งง้องอนใครนะคะอันนี้คือสิ่งที่ไพ่บอกนะคะอีกอันนึงก็คือ อย่าปิดกั้นตัวเองนะคะสิ่งที่ไพ่บอกก็คือ อย่า อันนี้มันเป็นเรื่องของความภายในของคุณแล้ว อย่าปิดกั้นตัวเองนะคะ อนุญาตให้ตัวเองมีความสุขอนุญาตให้ตัวเองมีอิสระอนุญาตให้ตัวเองได้ผ่อนคลายบ้างนะคะอย่า กรอบตัวเองอยู่แต่ใน เขาเรียกว่าอะไรอย่าจำกัด อย่ากำหนด อย่า กดดันตัวเองมากจนเกินไปนักนะคะอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขให้ตัวเองผ่อนคลายให้ตัวเอง ลันลาบ้างนะคะอย่าเครียดจนเกินไปอย่ากดดันตัวเองมากจนเกินไปนะคะแล้วก็สุดท้ายสิ่งที่ไพ่บอกก็คือช่วงเวลานี้มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า อะไรอะไรมันก็ดีไปจนหมดเลยนะก็อย่าไปยึดติดนะอย่าไปยึดติดว่ามันจะต้องดีตลอดดีเสมอไปนะคะมันเป็นเรื่องของธรรมชาติ มีทุกข์มีสุขมีดีมีไม่ดี มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสรรเสริญย่อมมีนินทานะคะถ้าคุณเข้าใจแบบนี้คุณก็จะเข้าใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้นแล้วคุณก็ไม่ยึดติด พอคุณไม่ยึดติดคุณก็จะ สบายกายสบายใจมากยิ่งขึ้นใช้ชีวิตได้อย่างเบิกบานมากยิ่งขึ้นเข้าใจธรรมชาติเข้าใจธรรมดาเข้าใจโลกมนุษย์มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือให้สมดุลชีวิตให้ดีนะทำงานแล้วก็ ชีวิตครอบครัวนะ work life balance ให้ดีนะ balance ในทุกๆเรื่องให้ดีนั่นเองนะคะนี่คือสิ่งที่ไพ่บอกคนที่เลือกหินก้อนนี้นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะหินก้อนสุดท้าย มาดูกันว่า สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกให้คุณระมัดระวังใน 7 วันนี้คืออะไร Page of Pentacles Strength High Priestess สำหรับคนที่เลือกหินก้อนสุดท้ายนี้นะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกให้คุณระมัดระวังใน 7 วันนี้ก็คืออันดับแรก นะคะ อย่าบูชาเงินจนมากเกินไปนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากบอกก็คือว่า อย่าแบบอะไรอะไรก็เงินอะไรอะไรก็เงินนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วสิ่งสำคัญของชีวิตทั้งหมดมันก็ไม่ใช่เรื่องเงินไปซะอย่างเดียวนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพด้วยเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของความสุขด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณอย่าไปโฟกัสเรื่องนั้น จนทำให้คุณแบบเหมือนกับว่า เล็กๆน้อยๆก็ไม่ได้หรืออะไรเงี้ยไม่ปล่อยวางทำให้ชีวิตไม่มีความสุขนะคะ แล้วก็คือ ทำงานหาเงินแต่ว่าไม่ต้องไปแบบ ซีเรียสอะไรมากกับเงินเล็กๆน้อยๆหรืออะไรเงี้ยหรือแบบ ใครเอาเปรียบเราเราเอาเปรียบใครโดนเอาเปรียบบ้างก็ได้ช่างมันเถอะอะไรเงี้ยปล่อยวางบ้างนะคะ แล้วก็อีกอันนึงคือ คุณอาจจะต้องเจอกับ ปัญหาอุปสรรคอะไรที่มันยากและท้าทายก็ขอให้คุณเนี่ยใช้ความอ่อนน้อม ความละมุนละม่อมเข้าไปจัดการทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเพราะคุณเป็นคนแข็งแกร่งอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเกิดคุณ เรื่องบางเรื่องถ้าคุณเข้าไปอย่างคนแข็งแกร่งมันก็อาจจะทำให้ไม่สำเร็จได้เพราะฉะนั้น ต้องละมุนละม่อมเข้าไปด้วยนะคะ3ก็คืออาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องคิดต้องตัดสินใจ หรือว่าต้อง ทำความเข้าใจนะคะต้องระมัดระวัง ในเรื่องของอย่างความรักถ้าเกิดว่าใครมีคนเข้ามาก็ต้องระมัดระวังด้วยว่าเขามีเจ้าของแล้วหรือเปล่าให้เช็คให้ดีให้ตัดสินใจให้ดีคือมันอาจจะมี บางอย่างลึกลับซับซ้อนอยู่ภายในให้ตรวจสอบดีๆนะคะก่อนที่จะตัดสินใจทำสิ่งใดก็แล้วแต่นะคะให้ดูให้ดีๆนั่นเองนะคะแล้วก็ อีกอันนึงก็คือว่า เมื่อชีวิตมีความหวังนะคะมีความหวังมีโอกาสดีๆเข้ามาขอให้คุณ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อย่าหลงระเริงกับความหวังนั้นนะคือมันมีมันก็ดับได้เพราะฉะนั้น ให้แบบ เขาเรียกอะไรให้ตั้งสติเนาะในการใช้ชีวิตนะทำทุกอย่างอย่างเต็มที่แล้วก็ประคับประคองชีวิตให้มัน เมื่อมันมีความหวังหรือมันมีสิ่งดีๆก็ประคับประคองมันไว้นะคะแต่ว่าก็ ทำให้ดีที่สุดอ่ะแล้วก็ปล่อยวางในผลลัพธ์ถ้ามันจะต้อง เป็นอย่างไร มันจะสำเร็จไม่สำเร็จอย่างไรก็คือ ก็ปล่อยวางมันไปเนาะเพราะว่าเราไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้ชีวิตมันนี่คือสีสันของชีวิตเราทำดีที่สุดแค่นั้นแล้วก็ปล่อยวางนะคะแล้วก็อาจจะมีอะไร มา ทำให้คุณ ระแคะระคายใจหรือว่าเจ็บปวดหัวใจบ้างนะแต่ว่าคุณมีความแข็งแกร่งอยู่แล้วแหละ คุณก็จะผ่านพ้นไปได้ขอให้คุณรักษาความแข็งแกร่งในจิตใจของคุณอย่างเงี้ยเอาไว้เสมอนะคะแล้วก็อาจจะมี สิ่งที่จะต้องจัดการนี่แหละเหมือนที่บอกไว้อาจจะมีความสิ่งที่จะต้องจัดการ ปัญหาอุปสรรคหรืออะไรเข้ามา หรือคนที่เข้ามาติดต่อสื่อสารกับคุณหรือทำอะไรกับคุณไม่ว่าจะทำงาน เรียนหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะที่คุณอาจจะต้องใช้ทักษะในความ การใช้เทคนิคในการแบบความละมุนละม่อมความอ่อนโยนเข้าไปนะคุณก็จะสามารถจัดการทุกอย่าง ได้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแล้วก็ประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะนี่ก็คือสิ่งที่ไพ่บอกคนที่เลือกหินก้อนนี้นั่นเองนะคะว่าให้ระมัดระวังใน7วันนี้ในการใช้ชีวิตนั่นเองนะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะสร้างไกด์ไลน์หรือแผนที่ในการใช้ชีวิต ให้กับ คนที่มาดูคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะตามธรรมเนียมจะเปิดไพ่1ใบให้เป็นพลัง กำลังใจสำหรับคนที่มาดูคลิปนี้นะคะ ทุกคนเลยนะคะคุณได้ใบนี้ โอกาสที่จะเติบโต ช่วงชีวิตขาขึ้นก็ไม่ประมาทช่วงชีวิตขาลงก็เพิ่มความพยายามความขยันอดทน หากเรายังรักที่จะพัฒนาตนเองทุกช่วงเวลาทุกความท้าทายในชีวิตมีอะไรให้เราฝึกฝนพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะคะตรงกับ <laughs> topic ในวันนี้เลยนะคะที่มาให้ดูสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือมันก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรเข้ามาเพราะฉะนั้น ช่วงขาขึ้นเราก็ไม่ต้องประมาทช่วงขาลงก็ได้พยายามได้ขยันได้อดทนนะคะเราก็จะได้ พัฒนาตัวเองอยู่ในทุกช่วงเวลาทุกความท้าทายในชีวิตนั่นเองนะคะก็จะทำให้เราได้ฝึกฝนพัฒนาตัวเองให้ เก่งขึ้นแกร่งขึ้น นะคะมั่นคงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะทั้งร่างกายและจิตใจนะคะ ก็เป็นภาพรวมของ Pick a Card ในวันนี้ทำไมต้องทำเรื่องนี้ด้วยเพราะว่าชีวิตเรามันเป็นปกติมีทั้งดีมีไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้น ถ้าจะบอกแต่สิ่งดีๆ มันก็จะทำให้เราคิดว่าเราจะต้องยึดดีเนาะติดดีหรือว่า ไม่ได้ระมัดระวังทุกเย็นนะคะเพราะบางทีชีวิตมันก็อาจจะมีอะไรที่ต้องระมัดระวังเช่นเดียวกันนะคะเพื่อให้ ครองสมดุลครอง balance ชีวิตให้มันสมดุลนะคะแล้วก็ ใช้ชีวิตได้อย่าง มีความสุข สบายใจสบายกายแล้วก็ไม่ทุกข์นั่นเองนะคะก็เลยจะต้องมี pick a card เรื่องที่จะต้องระวังในวันนี้ไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ ใช้ชีวิตได้อย่างมีความ ปลอดภัย ทั้งกายและใจนะคะในการ ใช้ชีวิตในทุกๆวันนั่นเองนะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะสร้างพลังกำลังใจ สร้าง คำแนะนำดีๆนะคะ guideline ดีๆนะคะแผนที่เป็นแผนที่ชีวิตดีๆให้คุณได้ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขกายสบายใจนั่นเองนะคะก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะที่มาติดตามรับชมรับฟังจนจบคลิปนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแฟนเพจ Aum Tharinee ดนตรีไพ่หัวใจแห่งสุข YouTube Channel Aum Tharinee แล้วก็ TikTok อ้ำ_3 T ธารินีด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆจริงๆค่ะขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมีสติและก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะ